ใกล้เที่ยงกันฮะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาไปกินก๋วยเตี๋ยวกันหน่อยแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวที่จะพาไปวันนี้ฮะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวไข่ไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้นะฮะลูกใหญ่ๆแบบนี้น้องหมิวนะ
ดีเลยค่ะกำลังหิว ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่แฟรงค์
แล้วที่ร้านบอกแบบนี้นะถ้าคุณทานหมดภายในเวลาที่จำกัดนี้นะ
เออ
ทานฟรีไปเลยจ้า
โอ้โฮที่ไหนล่ะคะเนี่ย
ไปดูหน้าตาพร้อมกันเลยฮะว่าจะใหญ่สมชื่อหรือเปล่านะครับพาคุณผู้ชมฮะไปร้านเตี๋ยวนักตุ๋นบายชาบูซ่าครับตั้งอยู่เขตเทศบาลเมืองนะฮะในพื้นที่จังหวัดราชบุรีครับที่ร้านแห่งนี้ฮะมีก๋วยเตี๋ยวให้เลือกหลากหลายนะฮะทั้งต้มยำจัมโบ้ทั้งก๋วยเตี๋ยวขาหมูต้มยำไข่ใหญ่นี่แหละฮะก็ถือว่าเป็น signature ของร้านใครมาก็ต้องสั่งไปทานนะฮะเพราะว่านี่แหละใหญ่จริงๆใหญ่นะฮะที่มันใหญ่เพราะว่าความพิเศษนะฮะเราใช้หมูเด้งก้อนใหญ่นะครับ
นี่เลยใช่ไหมคะโอ้ โฮ ค่ะ
แล้วภายในนะผ่าออกมาแบะออกมานะฮะเราจะเจอไข่ต้มยางมะตูมและเส้นบะหมี่หยกนะฮะ
อืม อื้อฮือ
ตอนนี้ฮะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับล่าสุดทางร้านก็เปิดท้าประลองกินก๋วยเตี๋ยวไข่ใหญ่ชามพิเศษเลยในหนึ่งชามประกอบด้วยลูกชิ้นไข่ใหญ่สี่ลูกโอ้โห
ค่ะ
ลูกชิ้นธรรมดาอีกยี่สิบสี่ลูกอ่ะเป็นไง
โอ้โฮ
แค่ยี่สิบสี่ลูกนี่ก็จุกนะฮะลูกชิ้นลูกเล็กนะแล้วมาเจอไข่ใหญ่อีกสี่ลูกนี่นะฮะชามนี้นะฮะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าใครฮะสามารถทานได้หมดนะฮะภายในเวลายี่สิบนาทีฮะทางร้านบอกแบบนี้ฮะทานฟรีไปเลยไม่คิดเงินนะฮะแถมไม่พอแถมน้ำอัดลมให้อีกด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ โอ้โฮ
แล้วก็โอ้โหดูคุณคุณพี่ท่านนี้ดิ
แบบนี้ใช่ไหมคะ แข่งกันอยู่ใช่ไหมคะ?
คุณพี่ท่านนี้ไหวหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหนี่
น้องคนนี้ดูจากรูปร่างแล้วหมดแน่นอน <laughs>
รูปร่างน่าจะได้แต่จะหมดหรือไม่ก็เดี๋ยวลุ้นกันนะฮะงานนี้ฮะมีลูกค้าหลายคนนะฮะมาประลองกินก๋วยเตี๋ยวไข่ใหญ่จัมโบ้จำนวนมากนะครับบางคนแบบนี้กินไปได้ครึ่งทางฮะแล้วก็มันเห็นโอ้โหเริ่มอิ่มเริ่มจุกแล้วไงจริงๆลูกเดียวก็อิ่มแล้วนะ
ค่ะ อืม ใช่อะสิ
อันนี้ลูกใหญ่ทั้งสี่ลูกลูกเล็กอีกยี่สิบสี่ลูกนะฮะบางคนโอ้ยถอดใจกลางทางก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งเจ้าของร้านฮะคุณกรวิภาฮะวุฒิกูลบอกแบบนี้ครับว่าเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ใหญ่จัมโบ้เป็นเมนูพิเศษฮะจัดขึ้นมาช่วงพิเศษฮะจนถึงวันที่
ค่ะ
สิบหก กรกฎาคมก็คือเดือนหน้านั่นเองนะฮะน้องหมิวฮะใช้สโลแกนว่าอิ่มจังตังอยู่ครบนะฮะราคาชามเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้ากินหมดก็ไม่ต้องจ่ายเงินจ่ายตังค์
อืม ค่ะ
ก็เป็นการสร้างสีสันดึงดูดลูกค้าฮะเนื่องจากช่วงนี้ก็ทราบกันดีฮะหลายคนก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะฮะ
อืม
แล้วร้านของตัวเองก่อนหน้านี้ก็เงียบเหงาไงก็เลยต้องทำโปรโมชั่นพิเศษเพื่อดึงดูดลูกค้านะฮะ แต่ถ้าใครรู้ตัวว่าทานไซส์ใหญ่นะฮะสามร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยไม่หมดนะฮะ
อืม
ไม่เป็นไรฮะเรามีไซส์ชามเล็กๆขายเหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ชามละหนึ่งร้อยบาทเป็นเมนูธรรมดาทั่วไปใส่ไข่ใหญ่หนึ่งลูกเออบอกแบบนี้นะฮะสนใจฮะมื้อเที่ยงแบบนี้ครับไป ชิมกันได้ร้านเตี๋ยวนักตุ๋นบายชาบูซ่าอยู่ข้างลานจอดรถนะฮะตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีครับโทรไปก่อนก็ได้ครับว่าตอนนี้ไข่ใหญ่เหลือกี่ลูกนะฮะที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้านะฮะ
เออเผื่อจะหมดแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ ถ้าเป็นเราก็ชามละร้อยก็พออิ่มนะคะ
ครับ น้องหมิวนี้ลูกใหญ่สี่ลูกเนี่ยลูกหนึ่งนี้ไหวไหม
น่าจะลูกหนึ่งก็อิ่มแล้วค่ะพี่แบงค์เอออาจจะเหลือด้วยนะคะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมครับสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ